ดีครับมาเจอกับช่างตีหลักหก Channel รุ่นในรุ่นนอนน้อยนะครับ ก็ช่างตีก็ตั้ง
ความดีไง
เธอตั้งใหม่แล้วนะครับในรุ่นนอนน้อยนะครับก็
เรากำลังเบื่อความดีที่เรายังไม่ได้ทำนะครับผมก็เลย
เรื่องนี้ก็พาไปหาช่างแมวหลักหกนะครับ
เมีย ของพ่อ ก็ ผมก็
ก็ตอนนี้ช่างแมวหลักหกแกก็อาบน้ำนอนแล้วครับ
ยืนยัน เราจะเป็น
ยังไปอาบน้ำนอนแล้ว ตอนนี้ช่างตีก็ อาบแล้วนะครับ อาบตั้งแต่วันซืนตอนเย็นนะครับ
ตอนนั้นก็
ก็เฮียแมวแกก็มีเงินมีทองเป็นล้านเลยนะครับช่างแมวเนี่ย ช่างแมวทองเขาเยอะครับ ก็มีเป็นไหลเป็นล้านเป็นร้อยเลยครับ
ผู้โดยสาร
ดูไปเรื่อยๆนะครับ นี่ครับ ก็ช่างแมวก็มีเงินเป็นล้านเป็นสี่ตามเป็นแสนนะครับ ก็ ทุกคนที่เป็น FC ช่างตีพ่อก็รู้นะครับ ว่าช่างตีมารีวิวที่นี่บ่อยนะครับเลยรุ่นนอนน้อยมารีวิวหน่อย มา รีวิวทุกวันนะครับตอนที่ช่างตีไม่ได้มาครับ ตอนนี้ช่างตีก็ถูกขึ้นวันนะช่างแมวได้เลยครับ ช่างแมว
โกหกก๊อปปี้
บักบี้บักบี้เอาอะไรบักบี้ บักบี้บักบี้เอาอะไรลูก เดี๋ยวว่าเดี๋ยวช่างแมวก็วันนี้บ้านช่างแมวมีไฟล่องรถใหม่นะครับ ไฟระหว่างมีด้วยเอ็นรถช่างแมวด้วย ก็ช่างแมวแกก็มีเงินเป็นล้านนะครับ เงินที่เอามาก็แกก็เอามาจาก ที่ช่างตีทำ YouTube ลงให้ นะครับ ตอนนี้ก็ช่างแมวก็เงินดีดีครับ มีเป็นล้านเป็นร้อยเป็นล้านเลยล้านไร่เลย
ใจ ผู้บ่าวบ้านๆจังอาย มีสิทธิ์เป็นได้แค่มาไต่ตลาด อยากถามดังๆเจ้าเอาหยัง มา ก่อน
นี่ก็ช่างแมวอยู่ดีครับแต่ตอนนี้ช่างแมวแต่นี้ช่างแมวอาบน้ำเจอ น้องนะครับเดี๋ยวแม่ก็มีตังค์เป็นหมื่นเป็นแสนเลยนะครับ มาซื้อได้นะครับช่างแมวตังค์เยอะครับ กี่ล้านกี่ล้านก็ได้นะครับ ช่างแมวแกตังค์เป็นหมื่นเป็นล้านนะครับ เงินแกได้มาจากไปเที่ยวตังค์ก็เยอะมาก อะไรก็เยอะมากนะครับพี่เกิน
ทำดี พูดดี
แล้วนี่ก็แจ้งแม่ก็แต่งตัวอยู่ครับไปหาเขาไม่ได้ครับก็เอาคลิปลง YouTube มาต้องมาตรฐานเท่านั้นนะครับตอนนี้ติ๊กติ๊กก็ได้พาไปดูช่างแมวกัน นี่ครับช่างแมวแกตังเป็นล้านเป็นแสนเป็นหมื่นบาทนะครับไปเที่ยวมาตังเยอะมากครับแกแบ่งกันตีไปเสียเลี้ยงเลยครับ
ไปบอกกันนะนุจริงว่ะ
แม่มีตังเป็นล้านนะครับล้านเยอะมากนะครับช่างแมวหลักหกตังเป็นล้านเลย ตังจากได้ขนมมาให้จากตีทุกวันเลยครับ <laughs> มีตังค์ไว้ให้ตีทุกวันเช้าวันอาทิตย์วันจันทร์วันเสาร์ตังก็เยอะมากเลยครับ ดูครับดูคนแก่ๆตังค์เยอะขนาดนี้ดูจังตีตังค์ไม่ก็เยอะเลยงานการไม่เคยทำอ่ะ กินอะไรอะแม่ กินยาเลย <laughs> เดียวเลยกินยา
หยอดยา
ดีครับ
ดอกให้ไปบอกนะนุทิ้งลืม
เดี๋ยวนักกิฟเขาก็บอกได้ไหม
ไปนอนแล้ว
แกอยู่ตรงนี้ทั้งวันเลยครับแกทำงานอย่างนี้ทุกวันครับวันพระยันเจ้าแกก็ยังไม่หยุดอ่ะใช่ไหมดีมากเลยครับ ดีมากจักตีครับที่จักตีทำงานไม่เก่ง ครับตอนนี้ก็แจ้งแม่ก็เตรียมตัวหลับเป็นที่เรียบร้อยครับตอนนี้บ้านแจ้งแม่เทดินใหม่อะครับเทหินใหม่ครับดู หิน
สวยไหม
สวย <laughs> ยายแม่ไม่ดับไฟตรงนี้ได้เหรอ
งั้นมันติดอยู่แล้วจะดับมันไหม เองมัน
นะครับฝากติดตามช่างตีหลักหกนะครับแล้วก็พามาดูช่างแมวด้วยครับช่างแมวตังเยอะครับ100%ครับ ดูครับนี่ครับฝีมือช่างแมวทำเองนะครับวันนี้ทำทั้งวันเลยตั้งแต่ไม่มีเวลามาอัดคลิปลงยูทูบให้เลยครับ
งูเงี้ยวไม่อยู่
<laughs> โอเคแล้วครับพี่น้องก็เดี๋ยวนักดีค่ะเดินทางกลับบ้านกันนะครับ
ไปไปไป
สั่งช่างแมวแค่นี้แล้วแหละนะครับก็ช่างแมวแกนอนบอบเหนื่อยทั้งวันแล้วนะครับตั้งแต่ไม่อยากวุ่นวายครับแก เหนื่อยมากเหนื่อย100%เลยนะครับ ก็ตั้งตีก็มาส่งแกถึงบ้านแล้วนะครับบ้านตั้งตีอยู่บุรีรัมย์ครับมาหาได้
เสือกก็โกหกเพิ่มอยู่
อ่ะมาระดับไฟให้
เฮ้ย
ก็ตั้งตีอยู่บุรีรัมย์นะครับใครสนใจมาหาได้ ก็
รับ
ยายแม่ก็แกก็อยู่บุรีรัมย์เหมือนกันนะครับ
เออ
ก็โอเคครับบ๊ายบายครับช่างแมวสวัสดีนะครับ
ไป
เจอกันพรุ่งนี้นะครับฝากติดตามเรื่องตีด้วยครับเดินทางกลับบ้านแล้วครับ